สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีเส้นรอบรูปยาวหกสิบเซนติเมตร มีด้านยาวยาวเป็นสองเท่าของด้านกว้าง สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีพื้นที่เท่าใด เราก็ต้องหา ด้านยาวกับด้านกว้างก่อน เราต้องก็ต้องเอาหกสิบ หารสองเท่ากับสามสิบใช่ไหม แล้วเราก็ดู มีด้านยาวเป็นสองเท่าของด้านกว้าง เพราะฉะนั้น สามสิบ หารสาม เพราะว่า สมมุติว่า ด้านด้านยาวเป็นสองบล็อก แล้วก็ด้านกว้างเป็นหนึ่งบล็อกก็รวมเป็นสาม เพราะฉะนั้นเอาสามสิบหารสามเท่ากับสิบ เราก็ได้ ด้านกว้างแล้ว แล้วก็เราก็จะทำด้านยาวได้ ด้านยาวก็เท่ากับยี่สิบ แต่เขาถามว่ามีพื้นที่เท่าใด เราก็ต้องเอามาคูณกันเท่ากับสองร้อย สวัสดีค่ะ